เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้ Honda นะครับเป็น Honda Accord ตัวท้ายแยกครับเครื่อง สองพันสอง นะครับ วีเทค Auto ตัวท็อปเลยครับคันนี้ ปี เก้าหก นะครับรถทรงสวยครับเครื่องเกียร์สมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะครับ สภาพสวยๆทั้งภายนอกภายในครับแต่งทรงเมกามาแบบนี้นานๆจะเจอสักทีนะครับ รถตัวถังสวยๆบางๆครับไม่มีผุไม่เคยชน สีสันใหม่นะครับสีขาวสะอาดเลยนะครับชุดแต่งทรงเมกาหล่อๆครับเครื่อง วีเทค ฟิตๆแน่นๆครับใช้ อี ยี่สิบ ได้นะครับขับทางไกลสบายมากครับเกียร์ออโต้ครับภายในสวยสะอาดแอร์เย็น เครื่องเสียงซับสิบนิ้วครับแน่นๆกันเลยทีเดียวนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับช่วงล่างเซ็ตมาจบๆล้อแม็กนอกอย่างดีครับขอบสิบเจ็ดโดยรวมแล้วพร้อมใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะครับคุ้มค่าน่าใช้ครับในราคาเพียง ห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับเล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีหกสามนะครับก็เอาไปต่อกันตอนโอนได้นะครับไม่มีปัญหาครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปครับ พิกัดดูรถแถวเพชรบุรีครับแถวอำเภอเมืองนะครับเพชรบุรี ก็ต่อรองกันได้นิดหน่อยนะครับงดต่อหนักนะครับ ขายเงินสดครับ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ก็รีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้นะครับ ทางเราก็เป็นสื่อกลางเท่านั้นนะครับไม่ใช่เจ้าของนะครับ เกียร์ออโต้ครับมีชุดเครื่องเสียงให้ด้วยสวยๆคุ้มๆภายในสะอาดเบาะไม่ขาดครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ